ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้พวกเราจะมานำเสนอวิจัยเรื่อง ความหมายของคำว่ากินในภาษาไทย เป็นการศึกษาเชิงประวัติและภาษาศาสตร์ปริชาน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ผู้วิจัย ปิ่นอนงค์ อำปะละ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อวิเคราะห์ความหมายของคำว่ากินที่ปรากฏในภาษาไทย 2. เพื่อวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงทางความหมายของคำว่ากินที่ปรากฏในภาษาไทย และ 3. เพื่อวิเคราะห์ปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางความหมายของคำว่ากินที่ปรากฏในภาษาไทย
กินในภาษาไทย พบ 6 ลักษณะ ได้แก่ 1. กิน ปรากฏร่วมกับอาหารทั่วๆ ไป เช่น ข้าวก๋วยเตี๋ยว ขนม ขนมครก ขนมจีน ขนมปัง ข้าว ของกิน ของแสลง เป็นต้น 2. กิน ปรากฏร่วมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จากข้อมูลการวิเคราะห์ ปรากฏเพียง กินเหล้า กินสุรา กินแต่คอนยัค สก๊อต และแชมเปญเท่านั้น โดยปรากฏตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2458 3. กิน เครื่องดื่มทั่วไปที่ไม่มีแอลกอฮอล์ ได้แก่ กาแฟ น้ำชา น้ำ นม น้ำแข็งกด น้ำส้ม และโอวัลติน 4. กิน ปรากฏร่วมกับรสชาติ ได้แก่ เปรี้ยว เผ็ด และหวาน คำว่ากินรสชาติที่ปรากฏในข้อมูลนวนิยาย ได้แก่ กินเปรี้ยว กินรสเผือก กินเผ็ด และกินหวาน ซึ่งเป็นรสชาติของผลไม้ อาหาร และขนม 5. กินปรากฏในลักษณะอื่น ได้แก่ กลางทาง เหลา ฟรี ซึ่งคำว่ากินเหลา จากข้อมูลพบในปีพุทธศักราช 2511 และปีพุทธศักราช 2560 ระยะเวลารวม 49 ปี มีที่มาจากคำว่า เหลา แปลว่าภัตตาคาร ซึ่งปัจจุบันคำว่าเหลา ถูกนิยามให้มีความหมายแคบลง คืออาหารจีนที่จัดเรียงบนโต๊ะเพื่อเลี้ยงฉลอง ซึ่งเป็นที่นิยมในคนไทยเชื้อสายจีน และคนไทยทั่วไป เพื่อทำความรู้จักกันมากยิ่งขึ้น 6. กินที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการกินของสัตว์ ลักษณะการกินนี้เป็นพฤติกรรมการกินของสัตว์ ได้แก่ ควาย นาก ครั่ง ปลวก เป็ด เพรียง และไส้เดือน ปรากฏในปีพุทธศักราช 2546 และในปีพุทธศักราช 2560 ตามลำดับ แสดงให้เห็นลักษณะการกินที่เกิดจากธรรมชาติของสัตว์ 2. ความหมายขยายออกไปของคำว่ากินในภาษาไทย พบ 3 ลักษณะได้แก่ 1. กิน ความหมายขยายออกไปจากความหมายต้นแบบ ปรากฏในข้อมูลนวนิยายที่นำมาวิเคราะห์ ปรากฏตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2447 จนถึงปีพุทธศักราช 2560 ได้แก่ คำว่าหากิน ผู้หญิงหากิน ทำมาหากิน อยู่กิน กินนอน ค่ากินค่าอยู่ กินเลี้ยง พอกินพอใช้ กินไม่ได้นอนไม่หลับ ตีกิน ไม่เป็นอันกินอันนอน นั่งกินนอนกิน มีอันจะกิน ไม่มีจะกิน และที่ดินทำกิน หรือผืนดินทำกิน เป็นต้น 2. ความหมายขยายออกไปเป็นอุปลักษณ์ของคำว่ากิน ปรากฏเริ่มต้นในปีพุทธศักราช 2458 โดยกิน ความหมายขยายเป็นอุปลักษณ์ปรากฏ ได้แก่ กินเวลา กินเงินเดือน กินใจ กินดิบ พนันกินตัว กินกัน กินโต๊ะ กินน้ำตา กินแค้นแค้น กินเลือดกินเนื้อ เป็นต้น 3. ความหมายขยายออกไปเป็นสำนวนของคำว่ากิน คือกินที่เป็นสำนวนจะเป็นกลุ่มคำที่มีความหมาย โดยไม่สามารถแยกออกเป็นคำแต่ละคำในสำนวนนั้นๆ ได้แก่ นอนกับดินกินกับหญ้า กัดก้อนเกลือกิน ขุดดินกินหญ้า ปากกินเกลือกินปลาร้า นอนกลางดินกินกลางทราย ลักกินขโมยกิน กินรังแตน เกลียดตัวกินไข่ เป็นต้น
3. ด้านมโนทัศน์ของคำว่ากินตามแนวภาษาศาสตร์ปริชาน พบ 7 ระบบมโนทัศน์ ดังนี้ 1. การกินเป็นการใช้ชีวิต Eating and living เช่น กินใจ แสดงความหมายในลักษณะถูกใจหรือชอบพอกัน เป็นความหมายในเชิงบวก เกี่ยวข้องกับความรักระหว่างชายหญิงที่ตกลงแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกัน 2. การกินเป็นการใช้ทรัพย์สินให้หมดไป Eating or running out of property แสดงถึงการสิ้นเปลืองหรือการหมดไป เช่น คิดคิดก็น่าสงสาร มาโนชพึมพำ กว่าจะรู้จักพอก็กินเวลาตั้ง 7 ปี 3. การกินเป็นเกม Eating a game เช่น ท่าทางวางสง่าหน้ายวนชวนสวาทก็เสียเปรียบกันพิลึกแทบจะขึ้นขวดโชว์ พนันกินตัวก็เป็นที่วางใจได้ ซึ่งคำว่าพนันกินตัว แสดงถึงเกมการเล่นที่ส่งผลด้านลบต่อผู้เล่นที่ไม่สามารถถอนตัวได้ 4. การกินเป็นการใช้พื้นที่ Eating or using of space เช่น ร้านรวงที่มีห้อง แน่นอนก็พยายามเอาสินค้าของตนออกมาวางกินเนื้อที่ของซอย ซึ่งคำว่ากินเนื้อที่ แสดงการกระทำที่เห็นแก่ตัว โดยใช้สินค้าที่ขายมาวางในพื้นที่ซอยที่เกินจากพื้นที่ขายของตนเอง 5. การกินเป็นการได้รับ Eating or receiving เช่น เห็นบอกว่าจะให้เขาเช่า กินค่าเช่ากินไปวันหนึ่งวันหนึ่ง ซึ่งคำว่ากินค่าเช่า เป็นการใช้อุปลักษณ์เปรียบเทียบค่าเช่า เหมือนการกินอาหารเข้าสู่ร่างกาย หรือการได้รับอาหาร 6. การกินเป็นการทำร้าย Eating or jeopardizing เช่น แล้วแกจะรู้ได้ไงว่ากลุ่มอำนาจนั้นจะพัง ตอนนี้ปลาฉลามกินเหยื่อชิ้นนี้เรียบร้อยแล้ว โดยถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ และไม่เห็นมีอาการอาหารเป็นพิษ ซึ่งคำว่ากินเหยื่อเป็นความหมายเชิงเปรียบเทียบ กล่าวคือเหยื่อมีความหมายแทนบุคคลที่ถูกลงโทษ เกี่ยวข้องกับหน้าที่ที่รับผิดชอบของบุคคลกลุ่มหนึ่ง โดยเป็นการลงโทษอย่างเป็นธรรม 7. การกินเป็นผู้บริโภคอาหาร Eating a consumer เช่น เธอนั่งนิ่งหลับตาฟังด้วยทุกอณูกาย จนแทบบอกไม่ได้ว่าเธอกำลังดื่มกินดนตรีอย่างหิวกระหาย หรือเสียงดนตรีที่มองไม่เห็นนั่นที่เป็นฝ่ายเสพกินเธอกันแน่ ซึ่งคำว่าดื่มกินดนตรี แสดงถึงอารมณ์ความรู้สึกที่เข้าถึงอารมณ์ และทำนองเพลงในลักษณะเคลิบเคลิ้ม หลงใหล ดื่มด่ำในเสียงดนตรีที่ผ่านประสาทสัมผัสการรับรู้
4. ปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางความหมายของคำว่ากินในภาษาไทย พบปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางความหมาย 2 ปัจจัยดังนี้ 1. ปัจจัยทางด้านสังคมและค่านิยมของคนไทยในด้านสังคม เช่น การใช้ชีวิตคู่และการทดลองใช้ชีวิตคู่ก่อนแต่งงาน คำว่าอยู่กินจะใช้กับการใช้ชีวิตคู่แบบสามีภรรยาหลังแต่งงาน 2. ปัจจัยทางด้านสังคมและวัฒนธรรม ได้แก่ วัฒนธรรมการกิน เช่น วัฒนธรรมการกินข้าว แต่เดิมใช้ กินเข้า ความหมายเหมือนกับคำว่ากินข้าว สิ่งที่เปลี่ยนคือประเด็นเรื่องการใช้ภาษา 5. ความหมายของคำว่ากิน เชิงประวัติและความหมายตามแนวภาษาศาสตร์ปริชาน ผู้วิจัยได้ตั้งข้อสังเกตดังนี้ 1. ความหมายเชิงประวัติ พบทั้งในลักษณะความหมายตรงและความหมายขยายออกไป แสดงถึงการรับเอาวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาในด้านอาหารการกิน ส่วนคำว่ากินที่แสดงการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดได้แก่ หากิน พบในความหมายกว้างๆ เกี่ยวกับการเลี้ยงชีพด้วยอาชีพทั่วๆไป 2. ความหมายที่ขยายออกไปของคำว่ากิน ดังเช่น กรณีอยู่กิน ปกติใช้กล่าวถึงการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันของผู้ที่เป็นสามีภรรยาหลังแต่งงานกัน แต่ในปัจจุบัน อยู่กิน เพิ่มการนำไปใช้โดยใช้เรียกชายหญิงทั่วไปที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันก่อนแต่งงาน 3. ความหมายตามแนวภาษาศาสตร์ปริชานของคำว่ากิน มีสองด้านคือ 1. ด้านความหมายอุปลักษณ์ 2. ด้านความหมายขยายออกไปเป็นสำนวน ผลการศึกษาเรื่องความหมายของคำว่ากินในภาษาไทย การศึกษาเชิงประวัติและภาษาปริชาน ความหมายที่เกิดขึ้นมีทั้งความหมายในเชิงบวกและความหมายในเชิงลบ นอกจากนี้ยังมีสาเหตุการเปลี่ยนแปลงจากภาษาเป็นการเปลี่ยนแปลงทางความหมาย นอกจากนั้นยังเกิดจากสาเหตุทางสังคมที่มีการใช้คำเฉพาะเจาะจงลงไปจากข้อมูล ซึ่งจะทำให้ทราบถึงลักษณะความหมายของคำว่ากินที่เกิดขึ้นในความหมายต่างๆ ได้